นะไปบอกมันด้วยว่าถ้าเกิดชนะศึกกลับมาตอนนี้เป็นแม่ทัพสำรองอีกหน่อยได้เป็นแม่ทัพจริง
มันแน่นอนอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้กล้วยอันนี้ก่อน
ไหน
ถ้าเกิดว่าชนะกลับมาไม่ได้เป็นแม่ทัพอย่างเดียวบอกมันด้วยว่ากูเนี่ยจะแต่งงาน
มันแน่นอน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ไปเปลี่ยนชุดเลยมึงไป
เอางี้เดี๋ยวกูไปบอกมันเองจัดการด้วยนะ
ไปเป็นชุดนะครับสำรองทำไมนะ
เขาลง YouTube
มึงเด้งไม่ถึง กลับมาแล้วแม่แก้วขวัญตา
ร้องเพลงอารมณ์ดีนะเจ้ากล้วย
ข่าวดีมาบอกเพื่อนดิเว้ย
ข่าวดีอะไร
เพราะในขณะนี้มึงรู้หรือเปล่า
ทำไม
มึงไม่ไปเที่ยวบ้านไอ้หาน กูไปเที่ยวบ้านมันรวยจริงๆ
จริงเหรอเจ้ากล้วย
กูไปเที่ยวบ้านมันตั้ง7-8 วันแล้วน้ำสักขันยังไม่ได้ยัดหาเลยเนี่ย
ทำไม ทำไมแล้ว
มัวไปดูความรวยลืมกินหมดเลย
อ๋อ
มีข่าวดีมาบอกเพื่อน
สิ่งนั้นคือ
ต่อไปนี้พวกเราจะไม่ใช่คนกันแล้ว
พวกเราจะเป็น
เราจะเป็นหมาแล้ว
แกเป็นคนเดียวไปเลย
เป็นทหารกันพ่อมันพาขึ้นเฝ้าเจ้ารับยศครั้งแรกเป็นแม่ทัพสำรองกูสมัคร
อ๋อเป็นทหาร
ไอ้หาสมัครเขียวกาสมัครแทนเพื่อนด้วย
ขอบใจมาก
พรุ่งนี้เช้ายกทัพเข้าสู่เมืองนครถ้ำมีชัยชนะกลับมาจะได้เป็นแม่ทัพตัวจริงมีเงินเดือนกินแล้วเพื่อนเอ้ยยังไม่พอเว้ยไอ้หาจะไม่อยู่กับเราแล้ว
จริงไหม มันจะไปไหนอ่ะ
มันจะมีเมีย
เพราะดวงมันดีจริง
มันบอกว่าแต่งงานของมันห้ามใครเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนอกจากมึงกับกูสองคนเท่านั้นสาธุใครกลับก่อนตอนนี้ผีกำลังออกหากิน
นอกจาก มันหนาว
ไม่รู้กูฟังมึงไม่รู้ใครกูก็จำได้รู้หรือเปล่าว่า ใครห้ามเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนอกจากมึงกูสองคนเท่านั้นกูจะแต่งชุดให้สวยแต่งชุดให้รอ งานเพื่อนกูยอมลงทุน
เราลงทุนเพื่อนเจ้าบ่าวต้องใส่ชุดสูท
ไปเอาตัวโอ้โหเอาสูตรเลยเด้อ
ชุดสูทเลย
เวรกลางกูขี่สำล้อแย่ซะมั้งหวะ
กู้ได้ไม่เป็นไร
เฮ้ย เพื่อนกูทำได้
ฉันผูกเนคไทแกผูกคอตาย
เฮ้ยกูเคยฟังเขาผูกหูกระจาย
นั่นแหละเหมือนกัน
เอางี้ดีกว่ากูไปนอนตื่นพรุ่งนี้เช้าเจอกันด้วย
จะกู้ยังบอกให้หมดเลยเจ้าสาวในอนาคตของเจ้าหานชื่ออะไรกันหรือ
ลำพูคุณหญิงบานแย้ม
ฮะ ลำพู ลำพู ข่าวเขา ยังไม่รู้เห็น ยังไม่ชัดเจนแจ่มแจ้ง วิมานสวรรค์ที่ฉันแสวง มีคนสร้างแซมซับซ้อน เหมือนจริงดังว่า หรือข้ามันแววหลงรัก แม่แววตาหวานหรือเขากล่าวว่า ไม่ว่าเจ้าหานมันบุกเขาบ้าน ดีบอล ไม่มัวเงืองากลับไปหาคนงามกลัวเกิดสองงามแน่นอนลำพู